สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาลง Raid Berserker กันนะครับผม โดยใช้ตัวตามนี้นะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทุกตัวนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผม อ่ะ เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มกัน wave หนึ่งนะครับ wave หนึ่งเราก็จะวาง Speed Wagon ไปเลยนะครับผม ระหว่างที่รอเงินเด้งนะครับ ก็กดเงินอัพเงินรัวๆนะ เดี๋ยวกดไม่ทันนะครับ เพราะว่าเราเล่นกัน สี่ห้า คนนะครับผม เซตนี้ต้องเล่นกัน สี่ห้า คนขึ้นไปนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวมันก็จะยากๆหน่อยหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ขึ้นยังไม่เริ่มนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะฮะ โอ้ก็นานเหมือนกันเนี่ย โอเคครับมาแล้วครับผม ถ้ามีเส้นขึ้นเลยโอเคครับ เงินเด้งนะฮะ ระหว่างนี้เราก็กดอัพเงินรัวๆเลยนะ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ เป็นทริคในการปั๊มเงินนิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่รู้นะ โอเค กดอัพไป อ่า wave สองเราก็ได้ Speed Wagon wave สามนะครับ เราจะอัพ Speed Wagon เป็นหลักเนาะ แล้วก็อัพไอจัง แล้วก็เป็นบูม่าเนาะ ส่วนปลาหมึกนี่ไม่ต้องอัพนะครับผม อัพทีหลัง โอเคครับ อัพ Speed Wagon ไปยาวๆครับผม ช่วงนี้ โอเค แล้วก็วางไอจังนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่าว่าตัวนี้มันชื่ออะไรนะ เพราะผมไม่เคยดูนะ แต่เห็นเขาเรียกว่าไอหรือว่าโอชินั่นแหละ โอชินะ ไม่ใช่โออิชิ <laughs> โอเค อัพต่างไหมครับ โอเค อัพไอไป ตอนนี้ก็ wave ห้าแล้วนะครับผม มันจะมี wave หนึ่งนะครับที่ต้องปิด skip นะ เพราะว่ามอนมาเยอะมาก wave ด่านนี้นะ โอเคครับ เงินเด้งเราก็อัพ Speed Wagon ก่อนนะ โอเค อัพไอด้วยครับ สามารถกด buff ให้เพื่อนได้นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ ผม buff แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ เหมือนว่าแบบหนึ่งอ่ะจะต้องมีคนใช้ไอได้แค่หนึ่งตัวนะครับผม ในการ buff เนาะ แต่ให้เงินเหมือนเดิมนะ โอเคครับ วางบูมาไป อัพบูมาด้วยนะครับผม อย่ามัวแต่ <laughs> ฟังผมพูดนะ อ่ะ Speed Wagon ครับ อัพ Speed Wagon แล้วก็อัพไปที่ไอจังนะจ๊ะ นะจ๊ะอะไรอ่ะ อ่ะแล้วก็อัพบูมานะครับ แล้วก็รอ skip wave นะครับผม แล้วก็กดอัพ Speed Wagon ไป เฮ้ยเงินอีกนิดเดียวอะถ้าเงินขาดอีกนิดเดียวนะครับ แนะนำให้กดรออัพ Speed Wagon เลย อ่า มันจะคุ้มกว่านะครับ Speed Wagon คือตัวปั๊มปั๊มเงินที่คุ้มที่สุดละ โอเคครับ skip wave เด้งก็อัพ Speed Wagon ไป แล้วก็อัพไอ อัพบูมานะฮะ ประมาณนี้ครับ บูมาขาดเงินอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะได้หนึ่ง สิบ เค อ่า ไม่ใช่หนึ่ง เค ดิ สิบ เค นะครับ อ่า wave นี้ให้ขึ้นกด skip เนาะ คือมันเกิดไม่ได้ มันมันเขียนคำว่ามากเกินไป มอนน่าจะออกเยอะเกินเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอไปก่อน คือไม่มีใครเคลียร์เลยครับเดี๋ยวเราต้องวางทันจิโร่ช่วยเคลียร์แล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมพิมพ์ไปว่า skip เนาะ เพราะว่าผมเห็นมีคนกดหนึ่ง skip แล้วไง อาจจะไม่ใช่นะเขาอาจจะกดไม่อะ ว่าดูดิเดี๋ยวสักสักพักก็จะมีคนกดใช่เนาะนะ ผมกดใช่ปุ๊บมันก็ยังไม่ skip นะ แปลว่ามีคนกดไม่นะครับ อ่ะโอเค ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมก็รอไปเรื่อยๆเนาะ ก็เหมือนเป็นการปั๊มเงินอีกหนึ่งวิธีนะฮะ ข้างหลังก็มีคูลเลอร์คอยช่วยเล่นอยู่นะครับผมลงหลายคนมากนะ ลงคนเดียวไม่ไหวนะครับเซตนี้แนะนำให้ลงกับเพื่อนหรือว่าลงในกลุ่มนะ ห้าหกคน คุณต้องบอกเขาด้วยนะครับว่าคุณจะเล่นตัวอะไร นะเพราะว่าตอนนี้ damage ของคุณศูนย์นะฮะ อ่า ถ้าเงินเด้งก็มันอัพดูตัวอัพตังค์ด้วยนะครับผม ตอนนี้สองพันน่าจะอัพไม่ได้เนาะ เงินห่างเกินไป โอเคเดี๋ยวเราวางทันจิโร่ช่วยเขาสักนิดหนึ่ง นะ วางทันจิโร่หนึ่งตัวนะครับโอ้ยเงินเด้งแล้วเงินเด้งแล้วกลับไปอัพ Speed Wagon สองขั้นเลยนะฮะ โอเคเงินที่เหลือก็อัพอะไรไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ค่าอัพแพงมาก โอเคเงินเด้งแล้วโอเคครับอัพ Speed Wagon ได้อีกสองขั้นนะแล้วก็อัพบูมานะครับเอ้ยไม่ใช่อัพบูมาเนี่ยอัพไอก่อน โอเคเพราะว่าไอได้เงินเยอะสุดรองจาก Speed Wagon นะครับ โอเคเงินเด้งก็อัพ Speed Wagon แล้วก็มาอัพไอจังก่อนนะ เอาไปครับ อัพไอถึงขั้นที่แบบ อัพไม่ได้อะสี่ล้านอะอ่ะสี่ล้านนี่ไม่ต้องอัพนะ โอเคอัพไปครับผมอ่าถึงประมาณนี้นะแล้วก็พอแล้วอัพบูมาเต็มเลยโอเคครับระหว่างนี้เราก็วางเจ้าหมึกเลย นะเพราะว่าอัพเต็มหมดแล้ว เราก็อัพหมึกให้เต็มเลยนะอัพหมึกให้เต็มเลยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่คุ้ม คุ้มอยู่แล้วครับผม ถ้า skip wave เด้งอีกก็อัพหมึกไปแล้วครับ ระหว่างนี้เงินที่เหลือก็สามารถไปอัพทันจิโร่เลยนะ ทำ damage ช่วยเพื่อนหน่อยก็ยังดีนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่า damage ศูนย์นะ เนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้นะครับพี่อ่าคนนี้คนในเกมเขาก็บอกว่าให้ buff หน่อยแต่ผมบอกว่ามัน buff ไม่ได้นะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ sell ซามัส อ่าถ้าเล่นเซตนี้นะครับก็ระวังอย่ามีให้อย่าให้มีคนใช้แอตตาตอน จุดเกิดของบอสเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวบอสจะเปลี่ยนธาตุเดี๋ยวม็อบเราจะกดไม่ติดนะครับเพราะม็อบเราธาตุแสงไง แอตตามันก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุแสงนะครับม็อบก็จะกดไม่ตายนะครับผม เพราะม็อบมันทำ damage เจ็ดจุดห้า บี ถ้าบอสเป็นธาตุ อะไรนะถ้าบอสเป็นธาตุแสงมันก็จะ ตีไม่เข้านะผมเพราะว่าบอสมีเลือด เก้าจุดห้า บี เนาะ อ่าถ้าบอสเป็นธาตุมืดอยู่แล้วก็ชิวๆครับผม damage เข้าไปเลยครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผม ผมก็บอกให้คนในนี้ครับว่า skip เนาะ ว่าเงินไม่เด้งสักที สงสัยว่ามอนน่าจะเยอะเกินไป นี่นะครับเล่นอู้หลายคนอยู่นะ <laughs> หลายคนอยู่นะครับ โอเคเงินเด้งแล้วเราก็อัพปลาหมึกไปครับได้ หนึ่งจุดสอง เอ็ม แต่เราอย่าไม่ต้องรีบนะครับผมคือมันไหวอยู่แล้วอ่ะ อ่าระหว่างนี้เราทำอะไรเสร็จแล้ว แล้วก็รอไปถึง wave สิบเก้าเนาะ สักพักก็จะถึง wave สิบเก้าละ ถึงผมจะวางแค่แอตตาไอทันจิโร่ตัวเดียวนะครับก็ damage ก็นำแล้วนะ อ่าเมื่อกี้ผมไปดูมา โอเคครับจะ wave สิบเก้าแล้วเดี๋ยวผมรอขายบลูมาเลยแล้วกัน ตอนนี้ wave สิบแปดนะครับ อ่ะเว็บดิเว็บเด้งแล้วนะครับผม ขายบูมาครับแล้วก็กดเงินเลยนะ สองจุดหนึ่ง เอ็ม ได้ประมาณ สี่จุดสี่สี่ เอ็ม นะครับผม สี่ล้านจุดสี่แสนสี่หมื่นนะแล้วก็ไม่อะไรไม่รู้อีกนะครับแล้วก็วางม็อบตรงนี้เลยนะ คือมันใกล้หน้าบ้านดีอ่ะแล้วไม่มีใครเห็นด้วยไง วางไปเลยนะครับผมโอ้โหเงินอัพพอดีฮะ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า end game นะฮะ end game ไปเลยครับผมเพราะว่าม็อบเรากดทีเดียวตายตุย ตุยแน่นอนครับผม อาบอสออกมาแล้วมันจะมากับไอ้พร้อมไอ้สี่ตัวเนี่ยเอาคารักมานะแล้วก็กดไปเลย นี่ครับเรียบร้อยครับ ชนะ ไปที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง วินาทีนะฮะ เนี่ยอย่างง่ายเลยนะครับผมดู damage เด้งดิ สามจุดเก้า บี อ่ะท่านผู้ชม โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับการลง raid ในวันนี้นะครับผมเพราะว่าในช่วงต้นเกมเราจะต้องให้เพื่อนแบกนะครับเพราะว่าเราเป็นคนปั๊มตังเนาะแล้วหลังเกมเราก็จะแบกนะครับผม damage ก็ไปเลยครับจุกๆ สาม บี นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย